น้องเกลกินข้าวเหนียวไก่ทอด ยกไหล่จอยเวอร์น่าอร่อยสุดๆ มัดรวมคำว่าน่ารักได้ไม่เว้นวันจริงๆ สำหรับความน่ารักของน้องเกลลูกสาวของแม่ชมพู่อารยา กับพ่อน็อตวิสรุตสาวน้อยที่มาสร้างสีสันและความสุขให้พี่ป้านาอาได้ทุกวันจริงๆ อย่างคลิปล่าสุดที่แม่ชมเพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมน้องเกลที่กำลังนั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดอย่างอร็ดอร่อย ยิ่งถ้ากัดข้าวเหนียวก็คือสะใจมากน้องเกลกินอะไรก็ดูอร่อยไปหมด ท่าทางดุกดิกมีความสุข enjoy เวอร์กับการกินไก่ทอด กินไปยกไหล่ไป เอ็นดูความน่ารักของน้องเกลจริงๆ สงสัยว่าต้องมีหลายคนไปหามากินตามน้องเกลแน่ๆ งานนี้ทำเอาพี่ๆเข้ามาดูคลิปวนไปหลายรอบ ทั้งกดไลค์และคอมเมนต์ด้วย เช่น น่ารักจังเลย ถ้ากินไก่ หิวแล้วให้กินเองช่วยเหลือตัวเอง ชอบการเลี้ยงลูกของแม่ชม น้องกินแบบน่าอร่อยมาก เจ๊ทานไก่ได้ฟินมากค่ะ เอฟ ซี หิวไก่ทอดตามเจ๊แล้ว กินน่าอร่อยมากครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ